ลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้นะครับ วันนี้เราพาเด็กๆ ชวนมารู้จักชาวนาไทยณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ชาวนาไทยจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อยู่บริเวณด้านทิศใต้ของอาคารศาลากลางจังหวัดนะครับ เป็นอาคารคอนกรีตออกแบบผสมผสานระหว่างเรือนไทยและยุ้งฉางของชาวนานะครับผม นิทรรศการนะครับที่นี่แบ่งออกเป็น แปด ส่วนนะฮะชั้นหนึ่งฮะแบ่งเนื้อหาในการจัดการแสดงฮะออกเป็น สี่ เรื่องนะฮะหนึ่งร่องรอยของข้าวจากอดีตนะครับผม เรื่องที่สองนะฮะลมมรสุมกับฤดูการปลูกข้าวนะครับ เรื่องที่สามการทำนาในประเทศไทย เรื่องที่สี่จากคันไถสู่ควายเหล็กครับผม
อันนี้คือ ใบมีดหินนะฮะสมัยโบราณเลยครับผม อนุสนใจเหรอครับลูก ไม่สนใจนะฮะ อันนี้เป็น ขวานหินขัดนะครับ ซึ่งเอาหินมา ทำเป็น อาวุธนะฮะ
ห้องจัดแสดงชั้นที่สองนะฮะแบ่งเนื้อหาออกเป็นสี่เรื่องเช่นกันนะฮะ เรื่องที่หนึ่งฮะประเพณีและวิถีชาวนาไทย เรื่องที่สองพระบารมีปกเกล้าชาวนาไทย เรื่องที่สามฮะทวยราชแซ่ซ้องรอเวลา เรื่องที่สี่ฮะพระเสด็จมาโปรดชาวนาไทยนะครับผม ที่เห็นฮะก็เป็นกระบุงใส่ข้าวโบราณฮะเป็นภาชนะที่จักสานจากไม้ไผ่นะฮะ ใช้สำหรับใส่ข้าวเปลือกข้าวสารหรือสิ่งของอื่นๆที่มีลักษณะปากกลมนะครับผม ส่วนตัวนี้ฮะเป็นเครื่องสีฝัดข้าวนะครับ ซึ่งเด็กๆจะสนใจเป็นพิเศษฮะเป็นลักษณะไม้นะครับผม ขนาดมือหมุนนะครับผม ใบอัดบดก็เป็นสังกะสีครับผม เด็กจะสนใจเป็นพิเศษครับ พอมาโซนนี้ฮะก็เป็นการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะครับผม ตั้งแต่ระยะต้นกล้าแตกกอ ระยะตั้งท้องออกรวงนะครับผม แล้วก็ ระยะสะสมน้ำหนักเมล็ดนะฮะ แล้วก็ระยะเก็บเกี่ยวนะครับผม เด็กๆก็จะสนใจเป็นพิเศษเลยครับผม ในโซนนี้ ส่วนโซนนี้ฮะก็เป็นพันธุ์ข้าวของไทยนะครับ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันครับผม อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์วิทย์น้ำสมัยโบราณเลยนะครับผม ที่นี่นะครับ เปิดให้บริการโดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมใดๆในการเข้าชมนะครับ และเปิดทำการทุกวันด้วยนะฮะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
ขั้นตอนการทำนานะครับผม ทุกขั้นตอนนะฮะเริ่มตั้งแต่การ ชำข้าวปลูกข้าวเมื่อข้าวออกรวงก็มาฝัดข้าวกันนะครับผม จากนั้นก็มีการวิทน้ำเข้านาฮะโดยใช้กังหันนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นรถไถนะฮะมีรถเกี่ยวจากนั้นก็เอาข้าวไปที่โรงสีนะฮะ สีออกมาเป็นข้าว เมล็ดสีขาวๆนะครับ ห้องนี้ฮะอันนี้พาหนะที่ใช้ขนส่งข้าวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปควายนะครับผมจะมีเกวียนสมัยก่อนนะฮะ มีรถอีแตนแล้วก็รถบรรทุกนะฮะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนู่นเลยก็จะเป็นเรือม้าเรือเอ็มจุน เรือกระเชงเรือโยงบรรทุกข้าวนะครับผมอันนี้ข้าวนี่เครื่องเกี่ยวข้าวนี่นะ
อันนี้ก็จะเป็นเคียวเกี่ยวข้าวโบราณแล้วก็กระดิ่งคล้องคอวัวควายสมัยโบราณนะฮะ ซึ่งเราไม่เคยเห็นในปัจจุบันเลยนะครับผม
ประโยชน์ของยุ้งฉางนะสมัยก่อนเมื่อเขาเก็บข้าวเปลือกได้เขาก็จะเก็บเอาไว้ที่นี่นะ คือที่ใส่ข้าวนะฮะ อ้าว นี้อะไรเอ่ย ต้องมาดูหน่อยอันนี้คืออะไร เครื่องสีข้าวไม้ไผ่นะโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าปัจจุบันเราไม่ได้เห็นแล้ว ผมไม่เคยเห็นไหมลูกไม่เคยนะ เห็นอย่างเดียวคือข้าวเป็นสีขาวเรียบร้อย เป็นเครื่องสีข้าวครับลูก ทำจากไม้ไผ่ครับเป็นอะไรเนี่ย เป็นควายเหรอลูก อืม คุณชาวนาน้องโน้ตนะฮะ ชาวนาจับเปิดประตูเลยครับลูก ตอนนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมก่อนการเพาะปลูกในสมัยโบราณนะผมก็จะมีการ ขอฝนพิธีแห่นางแมวบุญบั้งไฟ พิธีทำขวัญ พอกนะผม บุญบั้งไฟบูชา ยาแถนนะฮะ พิธีบูชาแม่โพสพนะผม พิธีแฮกนาฮะ นี่เป็นอะไรนะลูกปฏิทินใช่ไหมลูก ทินเดือนพฤศจิกามีอะไรมั่งนะฮะ ธันวาคมกุมภาพันธ์ ธันวาคมนะครับ
อันนี้
กุมภาพันธ์
อันนี้มกรา
เป็นปฏิทินนะครับผม ก็จะเป็นสำนวนสุภาษิตนะฮะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวหนูตกถังข้าวสาร ข้าวเหลือเกลืออิ่มกินข้าวร้อนนอนสบาย จะเป็นอุปกรณ์นะผม
มันคืออะไรอ่ะ
ขนมขนมจีนเส้นไงลูกอันนี้เครื่องทำขนมจีนเส้นอันนี้เครื่องโม่ลูกใช้สำหรับ
ตอนนี้เขายังมีอยู่ไหมอ่ะคนไทย
บดเมล็ด ข้าวทำแป้งไงลูก
คนไทยเขามีอยู่ไหม
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ลูก ข้าวเหนียวข้าวซอยข้าวเหนียวแดงข้าวเหนียวแก้วข้าวจี่ข้าวหมกข้าวหลามข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียว
เขาที่จ่ายเขา
โอ้โหสารพัดข้าวแล้วครับผมเมนูอาหาร การละเล่นของชาวนาสุพรรณบุรีนะฮะ เพลงสงฟางนะฮะเพลง บอกเลยว่าไม่รู้จักเลยสักเพลงนะครับ เพลงอีแซลนี่เคยได้ยินอยู่นะฮะ อันนี้เป็นพิธีพระจบคันแรกนาขวัญนะครับ หรือว่าวันพืชมงคลไงลูก ใช่พระราชพิธี พืชมงคลจดพระนางคันแรกนาขวัญนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเจเวตรูปพระคนเทพนะครับผม เป็นงานแกะสลักไม้นะครับ
พอมาถึงห้องจัดแสดงอันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ชาวนาไทยนะครับผม ก็เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนานะฮะบิดาแห่งการเกษตรไทย เนื่องจากทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวง ต่อเกษตรกรและภาคเกษตรกรรมนะครับ โดยทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริต่างๆนะครับ เช่น ทฤษฎีใหม่ ฝนหลวง แกล้งดิน และการส่งเสริมพันธุ์ข้าว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของความมั่นคงทางอาหารของชาวนาไทยครับ รวมถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือปรัชญาการดำเนินชีวิตและการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสมดุลทางสายกลางและความไม่ประมาทนะครับผม
อันนี้นะครับผมเป็นที่รดน้ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะครับทรงพระราชดำเนินนะครับเป็นองค์ประธานในการสาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักนะครับผม จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับผม ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็ เป็นครั้งที่สองนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะฮะเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานทรงหว่านปุ๋ยหมักหว่านข้าวในแปลงนาสาธิตและบึงไผ่แขกนะครับผม ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับผม อันนี้ครับเป็นเคียวนะครับผมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะ เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานนะทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิต ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะ เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม ตอนนี้ฮะเคียวนะครับผมที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะฮะ ทรงเป็นองค์ประธานนะทรงทำปุ๋ยหมักทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า หรือข้าวหอมมะลิในแปลงนาสาธิตนะฮะ ที่ตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ในวันจันทร์ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ ต่อครั้งที่ห้านะฮะก็ทรงเป็นองค์ประธานนะฮะทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาสาธิตนะฮะ ในวันศุกร์ที่สิบ ธันวาคมนะฮะเมื่อวันศุกร์ที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็น ฟองน้ำและผ้าซับนะครับผม อันนี้เป็น อุปกรณ์นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พิธีหว่านข้าวณแปลงณแปลงนาสาธิตนะครับจังหวัดปทุมธานี เป็นอะไรที่บอกตรงครับที่เราไม่เคยเห็นจริงๆครับผม
โซนนี้ฮะก็เป็นเครื่องสีข้าวในสมัยปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องใช้แรงงานคนเหมือนสมัยก่อนครับผมการพาเด็กๆมาเที่ยวในครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นการท่องเที่ยววิถีไทยนะฮะนำเสนออัตลักษณ์ของความเป็นไทยผ่านการเปิดประสบการณ์และการสร้างสรรค์การเรียนรู้โดยตรงนะฮะให้กับเด็กๆนะครับผมในเรื่องของข้าวนอกจากนี้นะฮะจังหวัดสุพรรณบุรีถือเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งนะครับโดยสภาพพื้นที่เป็นที่ลุ่มต่ำดินดำน้ำชุ่มเหมาะสมในการทำเกษตรกรรมโดยเฉพาะการปลูกข้าวนะฮะการพาเด็กๆมาเที่ยวในครั้งนี้นะครับเด็กๆก็ชอบอกชอบใจกันนะครับให้ทุกวันคือการเรียนรู้ลูกอยากเที่ยวป๊าป๊าจัดให้ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ